สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ อยู่กับใครครับ
ผมต้องมนต์ฮักยิ้มมิวสิคครับผม
คือผมไปได้ยินเพลงอาการหัวใจผมก็เลยเชิญเข้ามาสัมภาษณ์ นี่เป็นโอกาสที่ดีมากเลยแบบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุ้ยดีมากดีมากมันเกิดจากอะไรเพลงอาการหัวใจ
เพลงอ่ะ ส่วนมากนะครับมันจะเป็นการเล่าเรื่องจากที่อยู่ในใจเราหรือว่าสิ่งที่เราผ่านมาเป็นประสบการณ์นะฮะคือเคยมีความรักนะครับในวัยเด็กก็สะสมมาเรื่อยๆเรื่องความรักเพราะว่าไม่เคยสมหวังเลยในเนื้อเพลงต่างๆอาจจะ จริงบ้างเติมบ้างเพราะว่าบางอย่างมันก็ต้อง save ไว้นะฮะจึงได้กลายมาเป็นบทเพลงอาการหัวใจอย่างที่เห็นครับผม
ก็คือเอาประสบการณ์จริงมาแต่งเพลงแล้วตอนนั้นน่ะฮิวใจตัวเองยังไง
โอ้ยเยอะพี่ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงเล่นเกมเตะบอลหรือว่าจะเป็นเที่ยวกลางคืนอย่างเงี้ยพี่
จะฮิวใจได้นะครับทำกิจกรรมเยอะมากนะครับทุกคนฟังไว้นะการอกหักไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะวิธีที่จะฮิวใจของเราอ่ะอันดับแรกคืออะไร
ใช่ครับ อันดับแรกนะฮะที่ผมอ่ะหยิบขึ้นมาคือกีตาร์ผมอ่ะเป็นคนที่อยู่กับกีตาร์มาตลอดซึ่งนอนอยู่อย่างเงี้ยเศร้าๆอย่างเงี้ยก็หยิบกีตาร์ขึ้นมาดีดเพลงเร็วบ้างเพลงเศร้าบ้างฮะ
ก็หยิบกีตาร์มาแล้วก็แบบเล่นอะไรอย่างเงี้ยพอก็แล้วก็เลยเกิดแรงบันดาลใจใช่ปะ
ใช่
อ๋อเกิดแรงบันดาลใจนะแต่งเพลงอาการหัวใจขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเนื้อเรื่องของเพลง
ใช่ครับ
อาการหัวใจเนี่ยเป็นไง
เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง ที่แอบรักสาวคนหนึ่งแล้วกันนะฮะก็ ทำทุกอย่างเพื่อเขาอ่ะเอาใจใส่เขาทุกอย่างทำทุกอย่างจนฝ่ายหญิงอ่ะเริ่มใจอ่อนพอผ่านไปช่วงเวลาช่วงหนึ่งกลายเป็นว่ามีบุคคลที่3เข้ามาซึ่งผู้หญิงก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีกว่า นะฮะเพื่ออนาคตของเขาครับผม
ไปถ่ายกันที่ไหนอะ
ยกกองไปถ่ายที่101ครับผม
ยกกองถ่ายไปนี่คือแบบเป็นยังไงบ้างแบบวันแรกอะไรเงี้ย
ช่วงวันแรกนะฮะก็เจอเหตุการณ์ที่พีคมากแทบจะเป็นช่วงแรกที่ไปถ่ายเลย <laughs> มีเหตุการณ์ที่ว่าโดนแตนต่อยโดนแตนต่อยครับ
โดนแตนต่อยครับทุกคน
ใช่ใช่
โดนแตนต่อยเหรออย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อันนั้นไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
อันนั้นไม่ใช่นะนั่นต่อยนะอันนี้แตนต่อยนะแตนก็คือเป็นเขาเรียกว่าแมลง
ใช่ชนิดนึง
ชนิดหนึ่งที่แบบเขามีพิษไปโดนกันยังไง
ใช่ โหต้องดู MV ก่อนมีเสียแล้วกันเสียคนหนึ่งที่อยู่ใน
เสีย
MV มาเล่นแถวใบไม้ ทำให้ใบไม้อะมันหล่นลงมา
อ๋อใบไม้หล่นปุ๊บ
ใช่แล้วรังอ่ะตรงมันอยู่ตรงนั้นพวกแตนมันอยู่ตรงนั้น
แล้ว เป็นไง
โหตีนหมาเลยครับ
น่าจะสับกันแบบ
สับตีนแตกนะ
<laughs> สับตีตะไคร้แล้วใครวิ่งไปหน้าสุดเลย
โหยน่าจะเป็นพระเอกของเรา
ใครคนแรกใครคนแรก พระเอก
ใช่
พระเอกของเราด้วยโอ้ย
พระเอกของเราเลย
วิ่งไปก่อนเลยนะคนอื่นทิ้งแต่พระเอกไปคนแรกครับ
ใช่ มีเบื้องหลังฮะ
มีเบื้องหลังด้วยนะ
<laughs>
ผมก็อยากดูอ่ะแม่ใครอยากดูเบื้องหลังเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามอีกนะเดี๋ยวค่อยมาดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเนี่ย
ใช่ครับ
เห็นเล่าแล้วแบบแม่งดู
โห
สนุกฮาเลยนะ
ใช่ใช่
มันมีตอนไหนที่แบบเฟลบ้างอะที่แบบกองถ่าย
อุปสรรคในการถ่ายอ่ะ
ฝน
คือมาจากฝนเป็นหลักเลย คือ เราไม่สามารถที่จะถ่ายได้เนื่องจาก ติดฝน หรือว่าจะเป็นถนนที่มัน มีแต่โคลนอะไรประมาณเนี้ยใช่ครับ
อ๋อมีโคลนมีอะไรอย่างนี้
ใช่ทำให้เวลาการถ่ายมันยืดเยื้อถึง 2-3 วัน
แล้วคือวันสุดท้ายเป็นไงการถ่ายเขาเรียกว่าไงฝนไม่ตกแดดออกอะไรอย่างเงี้ยแบบเจอเหตุการณ์อีกไหม
เกือบ
เกือบใช่ไหมอ๋อเกือบ
ใช่ใช่ครับเกือบ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
เรามาฝากเพลงอาการหัวใจดีกว่าให้ต้องมนต์แนะนำเลย
ได้ครับก็ฝากติดตามผลงานเพลงอาการหัวใจด้วยครับ
เดี๋ยวให้ต้องมนต์ร้องเพลงให้ฟังเป็นเสียงสดเลยให้ต้องฟังสักท่อนขอสักท่อนนึง
ได้สักท่อนหนึ่งฮะได้ อาการมันเป็นจังใดเรื้อรังหัวใจอยู่เออข้างซ้ายหันใจบ่ออกจักเป็นแนว ใด
สุดท้ายละ รู้สึกยังไงวันนี้มาสัมภาษณ์
โอ้รู้สึกดีมากครับขอบคุณพี่ที่ได้เชิญกันมาสัมภาษณ์นิดๆหน่อยๆนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะ
ยังไงฝากติดตามต้องมนต์ฮักยิ้มมิวสิคด้วยนะครับ
อาการมันเป็นจังใดเรื้อรังหัวใจอยู่เอิกข้างซ้ายหันใจบ่ออกจักเป็นแนว ใด สิมมสิตายหรือยังขอมาป่านนี้เสียรอจุติหัวใจกะพังถือทิมจังสีจักเป็นย้อนหยัง ขันบ่เฝ้ากันเล่าให้ฟังจักหน่อยได้ บ่